อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Earth ไอซ์ Channel นะครับ เราจะมาวิเคราะห์กันว่าไททันทีวีแมนจะกลับมาตอนเท่าไหร่และมันจะอัปเกรดโหดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับ ก่อนเริ่มนะครับ ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะครับว่าไททันทีวีแมนจะกลับมาเท่าไหร่ กลับมา EP เท่าไหร่ แล้วมันจะอัปเกรดเท่าไหร่นะครับอันนี้คือส่วนประกอบนะผมจะให้ดูนะครับนี่ครับ นี่คือร่างทีวีแมนแบบของใหม่จัดเลยนะคือปืนตรงนี้นะครับ น่าจะโหดกว่าของไททันคาเมล่าแมนนะครับ โหดมากเลยนะ มันน่าจะยิงทีเดียวระเบิดทั้งทีมเลยนะเราไปดูส่วนประกอบอันต่อไปเลยนะครับ อันนี้พลังหน้าอกแกนกลางนะครับ มันน่าจะโหดกว่าเดิมเลยนะ โหดกว่าของไททันคาเมล่าของไททันสปีกเกอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนต่อไปเลยนะครับ อันนี้นะครับน่าจะเป็นผมว่าน่าจะเป็นปืนนะครับ หรือไม่ก็มือที่เปลี่ยนไปนะครับนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมว่าปืนนะ เพื่อนๆว่าอะไร คอมเมนต์กันมาบอกด้วย อันนี้นะครับ น่าจะเป็นที่เปิดจอหลายจอนะ น่าจะมี4จอนะครับ ถ้ารวมกันก็จะเป็น5จอเลยนะครับ ไปเราจะไปดูส่วนต่อไปเลยนะครับ ไปกันเลยอันนี้นะครับก็คือน่าจะ jetpack นะครับ jetpack มันน่าจะเร็วกว่าของอันอื่นนะครับ ของเอ้ยพูดผิดของอันเก่านะครับ มันน่าจะอัปเกรดมาอย่างนี้นะครับ เราไปดูส่วนต่อไปเลยนะครับ เราจะไปกันเลย แล้วผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดอะไรนะครับทุกคน กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอลาไปก่อนครับ